สวัสดีค่ะป้า BamTourKinTiew วันนี้พาทำยำปลากระป๋องเมนูง่ายๆนะอเจ้า อร่อยอร่อยนะคะ ปลากระป๋อง2กระป๋องผงชูรสนะคะ หอมแดงพริกขี้หนูมะนาวนะคะ ปรุงรสตามชอบนะคะ เทปลากระป๋องไปเลยจ้า ง่ายๆสไตล์ป้าแบมนะคะ หอมแดงใส่หอมแดงใส่บีบมะนาวไปก่อนนะคะ บีบมะนาวไปเอาตามชอบนะคะ ชอบแบบไหนก็กินแบบนั้นนะคะ บีบมะนาวไปเลยจ้า ง่ายๆนะคะ ไม่ถึง2นาที ไม่ถึง2นาทีก็ได้กินแล้วนะจ๊ะนะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามป้า BamTourKinTiew นะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามนะคะ ใส่หอมแดงลงไปใส่พริกขี้หนูลงไปนะคะ ชอบเค็มก็ใส่น้ำปลา ใส่ผงนัวนะคะอร่อยอร่อยนะคะใส่ผงนัวนิดหน่อยนะคะ แซ่บอีหลีนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามป้า BamTourKinTiew นะคะพบกันทุกวันเวลา 15.00 น.ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมนะคะ โชคดีมีความสุขเฮงๆรวยๆปังๆทุกคนนะคะ พบกันพรุ่งนี้นะคะ เวลา 15.00 น.เช่นเคยนะคะ บ๊ายบาย